รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รอบระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 นายกฤษณัย สุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 นายกฤษณัย สุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2531 ปัจจุบันอายุ 37 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านแก่วตาวนาดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนนาคำพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบหลักสูตรสถานศึกษา และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ร่วมกับครูประจำวิชา รวมทั้งดำเนินการพัฒนากระบวนการเรียนรู้เชิงรุกที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดทำระเบียบการวัดและประเมินผล การเทียบโอนผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประชุมครูผู้สอนเพื่อจัดทำเอกสารแบบฝึกหัดทักษะต่างๆ ให้เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง กำหนดให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการวิจัยในชั้นเรียน อย่างน้อยปีการศึกษาละ1เรื่อง ได้มีการวิเคราะห์รายงานผลการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อวางแผนการดำเนินการประกันคุณภาพสถานศึกษาในครั้งต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารงบประมาณและแผนงาน ได้ดำเนินการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี กำกับ ดูแลการจัดทำงานการเงินพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบ ปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน คณะครูและนักเรียน ให้มีความปลอดภัย ดูสะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีการวางแผนงานดำเนินงานในการบริหารงานบุคคล วางแผนการพัฒนาบุคลากรโดยการศึกษาดูงาน ประชุม อบรมสัมมนา การให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางในการทำงาน เป็นผู้นำและสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุน ส่งเสริม และพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น ๆ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการกำกับการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำเนินการโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้แก่นักเรียน ทำให้นักเรียนมีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อร่วมกันทบทวนแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีการประชุมคณะครูในการนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน SAM SAAM ในปีการศึกษา 2567 S Sport การพัฒนานักเรียนด้านกีฬา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬานักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ ได้แก่ รายการฟุตบอลชายอายุไม่เกิน 12 ปี ระดับประถมศึกษา รายการตะกร้อชายอายุไม่เกิน 12 ปี ระดับประถมศึกษา รายการชักเกย่อระดับอนุบาล รายการวิ่ง 200 เมตรหญิง อายุไม่เกิน 15 ปี ระดับมัธยมศึกษา รายการวิ่ง 50 เมตร ระดับอนุบาล และรายการกองเชียร์สำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่ A Academy การพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ได้แก่ การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ของนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 A Art การพัฒนาผู้เรียนด้านศิลปะและนาฏศิลป์ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 M Music การพัฒนาผู้เรียนด้านดนตรีและขับร้อง โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือได้รับโล่เกียรติคุณจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ โดยโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าต้นแบบ ประจำปีการศึกษา 2567 มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับที่ 2 ระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนประจำปี 2567 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สร้างการทำงานเป็นทีม โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อนำนโยบาย นวัตกรรม มาจัดเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอมติเห็นชอบในการดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานศึกษา มีการประชุมผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน ในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน มีการติดต่อประสานงานระหว่างผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมภายในชุมชน มีการจัดประชุมและประชาคมหมู่บ้าน ร่วมกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการนำครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียน ช่วยงานด้านจิตอาสากับชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ ทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชน เข้าร่วมชมรมฟุตบอลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์และผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบายของโรงเรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนและครู มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้กิจกรรมประชุมประจำเดือน การเข้าร่วมการอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาวิชาชีพทางการศึกษา จากข้อมูลการรายงานที่นำเสนอมานี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ให้เกิดการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ ทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน และมีทักษะการเรียนรู้สู่โลกแห่งอนาคต